มาเชเต้นะคะลูกค้ามาเชเต้นะคะมาเชเต้นี่ทำสันหยักนะคะสันหยักนะคะ ขัดขาวนะคะขัดขาวด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะประกบนะคะ ประกบนะคะ หมุดนะคะหมุดเสกรูเรเชือกครบเลยนะคะ ตอนนี้เก้านาฬิกาแปดนาทีเนาะ กินข้าวเอ้ไลฟ์เสร็จจักหน่อยเลยจะไปกินข้าวกัน ยังยังประเทศอย่างเลยนะคะ ปึ๊บ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะคะความกว้างนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุด ห้า นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เมื่อเช้านี้อากาศเย็นแน่นะคะแต่ว่า เริ่มร้อนมาอีกแล้วต้องรีบไลฟ์ <laughs> สอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้าส่งทันนะคะวันนี้นะคะ อันนี้เหมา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 ราคาเหมือนกันนะคะ มาเชเต้สองเต้เนี่ยค่ะคือเหมาราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง ส่วนเล่มเล็ก ถึงเล่มนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่ง นะคะส่วนเล่มที่แปดที่เก้านะคะ แปดร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่งนะคะ ถึงต้องปิด ทำอย่างนี้เออ มันจะสว่างแน่ มันแสงมาจ้ามาเล่มที่สอง เล่มที่สองมาเชเต้นะคะมาเชเต้ ทิ้งผิวไฟนะคะทิ้งผิวไฟ ด้ามตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่ลมดำนะคะหมุดนะคะหมุดเสกรูในเชือกครบนะคะ รูนะคะสามรูนะคะงานสั่งของพระ อยู่โคราชนะคะ วันนี้แหละเสร็จ สิบสามนิ้วนะจุ๋มต้องขออภัยอย่างสูงนะคะ ขอขออภัยแห้งๆเพราะว่าช่างแล่นขึ้นแล่นลงนะคะแต่จุ่มกระแจงนั่นแหละนะคะ แจ้งแจ้งแจ้งพระขึ้นแล้วแหละนะคะ ทุกทุกทุกช่างนะตอนนี้เนี่ยจะจะล่าช้าหมดเลยนะคะเพราะว่ากระเจ้าเฮ็ดงานนำเฮ็ดนานำนะคะ ต้องเนิ่นๆเลยเลย เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะคะแหนบสิบล้อนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้ว นะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะเหมารวมกันเลยนะคะสองเล่ม ตัดสินใจเอาพ่อจุ๋มอำเภอ จัดมาว่าราคาคือกันหมดเลยนะคะราคาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ส่วนเล่มนี้ถึงเล่มที่เจ็ดเนี่ยราคาเก้าร้อยบาทถ้วน นะคะ สวัสดีลูกค้าทั้งยี่สิบท่านนะคะนี่เป็นการไลฟ์สดนะคะลูกค้าไลฟ์สดเลยนะคะ ไลฟ์สดนะคะช่องจุ๋มมี่มีดสวยมีดคมไทยทำนะคะไลฟ์สดนะคะ สินค้าจะเป็นมีดเดินป่านะคะอุปกรณ์การเกษตรนะคะ เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะคะมีดเดินป่านะใช้งานทั่วไปนะคะใช้ถูกหลักถูกวิธีนะคะลูกค้านะคะ ชุบมานะคะชุบมา เพื่อ ฟันไม้นะคะย้ำนะคะฟันไม้นะคะ ฟันไม้บ่แม่นฟันเหล็กไม่ใช่ฟันตะปูนะคะต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะอย่าไป ลองของอย่าไป ทางการแสดงนะคะ มีใช้งานจริงนะคะใช้งานจริงฟันไม้นะคะเข้าป่า เล่มที่สาม ถือว่าคุ้มนะถ้ารวมใจถ้ารวมมานะคะเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนะคะลูกค้าเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงหมุดนะคะโมเสกนะคะรูเรเชือกครบนะคะ full tang นะคะประกบ นะคะทำลายใบมีดนะคะทำลายใบมีด เหล็กจะเป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกตินะทุกเล่มนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้ามิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะเก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่ง นะคะเก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่งเล่มที่สาม ติดต่อสอบถามจะได้เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์นะคะเก้า สอง สาม สาม หก สอง สามนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ เล่มที่สี่นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ปลายตัวนี้จะเป็นเป็นคมหลอกนะคะคมหลอกนะคะลูกค้าคมหลอกด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ นะคะฟูลแทงนะคะประกบนะคะ หมุดนะคะโมเสกรูเลยเชือกครบนะคะ งานเก้าก็ยังกองอยู่เลยเนี่ยนะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว สี่จุดเก้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่ห้านะคะเล่มที่ห้าเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะทำร่องเลือดหนึ่งนะคะ รูนะคะทำขึ้นมาเองนะคะสามรูนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแทงประกบนะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า งานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่หกนะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า เหมือนกันนะคะเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะ ชำฉลุรังผึ้งนะคะเล่มนี้นะคะหมุดโมเสกรูเลยเชือกครบนะคะกินข้าวหรือเปล่าแม่
ยัง
ฮะ
ยัง
ไม่มีฮอทดอกถือมาเมื่อวานเนี่ยอุ่นกินเอา เป็นยังนะ อ่ะเอามาได้อีกบ่
ฮะ
เอามาได้อีก
บ่ได้ไหลอีกแล้วไปวัดหาเอาแหวนเงิน
อืม
เออ ก็บ่ได้ไปเลาะสัง
ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว สี่จุดเก้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่ง ลูกค้าสามารถสั่งทางฝากซอง ได้นะคะ เล่มที่เจ็ด ทรงคล้ายๆกันนะคะลูกค้า เรียบๆนะคะแต่ว่าตัวนี้จะทำด้ามด้ามเรียบนะคะไม่ได้รังผึ้งนะคะแต่ว่าจะเป็นด้ามไม้พยุง ด้ามไม้พยุงนะคะหมุดนะคะโมเสกรูในเชือกครบนะคะ ฟูแท้งนะคะประกบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้ว เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่แปด ด้ามไม้พยุงทรงนี้แหละลูกค้าทำรูขึ้นมาเองนะคะตรงใบมีดนะคะสันหยักนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะหมุดนะคะโมเสกนะคะรูรอยเชือกครบนะคะหมุดนะโมเสกรูรอยเชือกครบเลยนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิล นะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง สวัสดีค่ะนะคะ ยังบอกกินข้าวซ้ำสู <laughs> เดี๋ยวสิ อบอย่างก็อุ่นลูกชิ้นซื้อมาเมื่อคืนนี่ น้องซื้อมาดอกตัวเองบ่ได้ซื้อดอกใส่ถุงมาสิสิมาอยู่กินตอนเด็กโบนอนอยู่บ่เด้อว่ะ เดี๋ยวสิอบ อุ่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวสิกิน <laughs> เล่มที่เก้านะคะ เหล็ก เอช พี เก้า นะคะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุง นะคะหมุดนะคะหมุดหนึ่ง สองนะสองจุดแล้วก็โมเสกหนึ่งนะคะรูรอยเชือกหนึ่งนะคะฟูลแทงประกบนะคะเหล็ก เอช พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง นะคะ ติดต่อสอบถามจะได้เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ เก้า สอง สาม สาม หก สอง สาม บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้า